สวัสดีครับคุณผู้ฟังทางบ้านที่เคารพรักทุกท่านเลยนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวงนะครับสำหรับ อี พี นี้ผมจะมาทำการพยากรณ์ดวงการงานดวงการเงินดวงความรักแบบรายเดือนนะครับสำหรับ อี พี นี้เนี่ยเป็น อี พี พิเศษนะครับเป็น อี พี สาม เดือนไตรมาสสองได้แก่เดือนเมษาเดือนพฤษภาเดือนมิถุนายนนะครับดวงการงานการเงินความรักของคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทางบ้านนั้นจะมีเรื่องราวดีๆอะไรเป็นที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังเนื้อหาสาระคำพยากรณ์ดีๆภายในคลิปพร้อมๆกันได้เลยนะครับโดย อี พี นี้นะครับผมจะอ้างอิงการโคจรดวงดาวจากการใช้ปฏิทินแบบสุริยยาตหรือว่าเป็นปฏิทินแบบไทยนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็รูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเป็นกำลังใจให้กับช่องหัวใจนาคาของเราไปด้วยกันนะครับและพิเศษสุดนะครับสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดสนใจบูชาเป็นสีผึ้งมหาเสน่ห์ปลุกเสกจากมวลสารผงว่านหนึ่งร้อยแปดชนิดนะครับหนึ่งในนั้นก็จะมีว่านดอกทองนะครับที่เชื่อว่าเป็นว่านที่มีเสน่ห์ค่อนข้างรุนแรงนะครับสามารถที่จะดึงดูดใจคนรักมัดใจคู่ครองได้อีกด้วยนะครับซึ่งสีผึ้งมหาเสน่ห์ว่านหนึ่งร้อยแปดนี้นะครับเป็นรุ่นที่สองแล้วนะครับรุ่นที่หนึ่งก็ได้หมดเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับและได้ผ่านพิธีที่เข้มขลังมาหลายพิธีแล้วนะครับโดยเฉพาะหัวเชื้อจากรุ่นหนึ่งนะครับก็มาสู่รุ่นสองนะครับซึ่งมีทั้งครูบาอาจารย์ทางสายเหนือนะครับที่เป็นสายเสน่ห์โดยตรงนะครับและก็ครูบาอาจารย์ทางสายใต้นะครับที่เก่งในเรื่องของวิชาตัวว่านโดยเฉพาะเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในรุ่นสองเนี่ยจะพิเศษมากกว่ารุ่นหนึ่งนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้สีผึ้งมหาเสน่ห์นะครับเด่นในเรื่องของการดึงดูดใจคนรักมัดใจคู่ครองนะครับเรื่องของการประกอบสัมมาอาชีพนะครับเรื่องของการพูดจาเป็นทรัพย์นะครับการดีลงานลูกค้าสำเร็จนะครับสัมภาษณ์งานสมหวังนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสำหรับสีผึ้งมหาเสน่ห์ปลุกเสกจากมวลสารผงว่านหนึ่งร้อยแปดนี้นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้ตาม ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับในช่วงของสามเดือนไตรมาสสองนี้ได้แก่เดือนเมษายนเดือนพฤษภาคมเดือนมิถุนายนเดี๋ยวเรามาดูดวงวาสนาการงานของชาวราศีธนูก่อนเลยอันดับแรกนะครับชาวราศีธนูเนี่ยต้องขอบอกว่านะครับท่านเนี่ยเป็นลัคนาราศีที่ดวงวาสนาจากนี้ไปอีกประมาณหนึ่งปีเนี่ยจะดีเป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะเริ่มต้นจากการที่ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวประจำตัวชาวราศีธนูเนี่ยช่วงของวันที่สิบเก้าเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับไปจนถึงวันที่สามสิบเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจะโคจรไปอยู่เรือนปุตตะเสวยตำแหน่งมาตรฐานราชาโชคนะครับทำให้ดวงชะตาชาวราศีธนูจากนี้ไปจะเป็นคนที่ดวงวาสนาดีอันดับต้นๆนะครับทำอะไรก็มีเกณฑ์จะดวงดีดวงเฮงดวงปังเต็มไปหมดเลยนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของรายละเอียดช่วงของสามเดือนไตรมาสสองนี้กันก่อนนะครับชาวราศีธนูนั้นคุณมีดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนภพกัมมะที่แปลว่าการงานหลักนั่นเองนะครับซึ่งตั้งแต่ในช่วงของวันที่สามสิบมีนาคมปีสองพัน ห้าร้อยหกสิบหก นะครับไปจนถึงวันที่สองพฤษภาคมช่วงนี้ดาวพระพุธเจ้าเรือนการงานจะโคจรมาอยู่ที่เรือนภพปุตตะแล้วนะครับในเรือนปุตตาเนี่ยนะครับเป็นเรือนภพที่ดีอีกเรือนหนึ่งของชาวราศีธนูนะครับและที่สำคัญดาวที่มาอยู่เรือนปุตตะเนี่ยส่วนมากเขาเรียกว่าจะเป็นมุมตีโกณถึงลัคนาก็คือเป็นมุมที่ดาวนั้นส่องแสงและส่งพลังมาถึงตัวของท่านนะครับทำให้ชาวราศีธนูนั้นได้รับพลังอานิสงส์ด้านดีในเรื่องของการงานแน่นอนนะครับโดยเฉพาะใครที่กำลังสมัครงานนะครับรอคอยงานหรืออยากจะริเริ่มเริ่มต้นอะไรใหม่ๆช่วงนี้ชาวราศีธนูจะมีเกณฑ์ดีเกี่ยวกับการเริ่มต้นงานใหม่นะครับหรือว่าใครกำลังรอคอยโปรเจกต์งานใหญ่ๆอยู่จะมีเข้ามาอย่างดีแน่นอนนะครับรวมไปถึงเกี่ยวกับบุตรบริวารต่างๆก็จะมีคนมาสนับสนุนนะครับได้ข่าวดีโชคดีจากคนที่มีอายุน้อยกว่าเข้ามานั่นเองนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ชาวราศีธนูอาจจะต้องระวังกันไว้บ้างก็คือดาวพระพุธเนี่ยเขาเป็นคู่ศัตรูกับดาวพระราหูซึ่งดาวพระราหูเป็นเจ้าเรือนสหัชชะมาอยู่ปุตตานะครับชาวราศีธนูต้องระวังอยู่สองเรื่องใหญ่ๆเกี่ยวกับงานอันดับแรกเลยนะครับเรื่องของคนที่มีอายุน้อยกว่าเมื่อกี้บอกว่าดีนี่อาจารย์สรุปดีหรือไม่ดีจริงๆมันก็มีทั้งดีและไม่ดีผสมกันนะครับอาจจะเป็นช่วงที่นะครับชาวราศีธนูจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างนะครับหรือว่ามีการจัดโครงสร้างปรับปรุงเรื่องของบริวารลูกน้องนะครับนอกจากนี้เรื่องของเพื่อนร่วมงานเองก็ตามนะครับการบริหารคนจัดการคนคือสิ่งที่ชาวราศีธนูอาจจะต้องคิดวางแผนดีๆว่าจะเลือกใช้ใครนะครับช่วงนี้ชาวราศีธนูมีเกณฑ์จะมีปากมีเสียงกับเพื่อนร่วมงานได้ง่ายนั่นเองเนาะนะครับแต่ยังไงดาวทำมุมตีโกณถึงลัคนาผมมองว่าดวงวาสนาการงานชาวราศีธนูมีเกณฑ์ดีสำเร็จสมหวังอย่างแน่นอนนะครับและในช่วงของวันที่สองพฤษภาคมไปจนถึงวันที่หกพฤษภาคมช่วงนี้เป็นช่วงที่ดาวพระพุธนั้นจะมีการพักองศาเดินโคจรเรียกว่าเป็นการโคจรแบบวิปริตคือเดินโคจรถอยหลังแทนที่จะเดินหน้านะครับกับเดินถอยหลังถ้ามองในเรื่องของข่าวดีชาวราศีธนูจะมีข่าวดีในเรื่องของงานเก่านะครับมีโอกาสกลับมาปัดฝุ่นโปรเจกต์เก่างานเก่าหรือว่าอาจจะมีในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมาขอความช่วยเหลือท่านหรืออาจจะได้ร่วมงานกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับซึ่งช่วงนี้ชาวราศีธนูเป็นช่วงเวลาเพียงแค่สี่วันนะครับมีเกณฑ์ที่จะมีโอกาสกลับมาทำอะไรเก่าๆหรืออาจจะกลับมาทบทวนอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวของท่านนั่นเองนะครับแต่ยังไงดาวเดือนโคจรวิปริตนะครับก็ต้องระวังเรื่องการตัดสินใจดีๆเวลาจะทำอะไรพูดอะไรคิดอะไรช่วงนี้นะครับท่านจะต้องใช้วิจารณญาณมากเป็นพิเศษนะครับแต่หลังจากวันที่หกพฤษภาคมไปจนถึงวันที่สองมิถุนายนดาวพระพุธจะกลับมาเดินหน้าโคจรเป็นปกติกลับมาอยู่ที่เรือนปุตตาเหมือนเดิมแล้วนะครับดาวส่องแสงส่งพลังมาถึงตัวท่านก็จะทำให้ในเรื่องงานนั้นเดินหน้ามากขึ้นนะครับมีความสำเร็จสมหวังมากขึ้นนะครับคิดอยากจะทำอะไรมันก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นไปตามที่คุณต้องการนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการใช้ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ต่างๆนะครับชาวราศีธนูเนี่ยนะครับจะมีไอเดียดีๆในเรื่องของการบริหารจัดการในด้านงานถามหาอุปสรรคในเรื่องการดำเนินงานนะครับยังไงผมมองว่ามีเกณฑ์ดีส่วนอุปสรรคก็คือเรื่องของการทำงานร่วมกับผู้คนซะส่วนมากนั่นเองนะครับและในช่วงของวันที่สองมิถุนายนนะครับไปจนถึงสิบแปดมิถุนายนช่วงนี้ดาวพระพุธเจ้าเรือนการงานจะโคจรมาตกเรือนภพอรินะครับช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ชาว ราศีธนูอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการทำงานนะครับมักจะมีศัตรูคู่แข่งนะครับหรือว่าเวลาทำงานอะไรแล้วเนี่ยมักจะมีโอกาสผิดพลาดได้ง่ายต้องระวังเกี่ยวกับคำพูดคำจาดีๆนะครับเวลาการติดต่อสื่อสารประสานงานต่างๆนะครับมักจะไม่ค่อยสำเร็จนั่นเองนะครับช่วงนี้ในเรื่องของงานอาจจะต้องอาศัยความอดทนอดกลั้นนิดนึงนะครับหลายคนก็มีเกณฑ์เรื่องการตัดสินใจเปลี่ยนงานย้ายงานอย่างไรผมอยากให้อดทนก่อนอย่าเพิ่งตัดสินใจในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวในช่วงของเดือนกรกฎาคมนะครับดาวการงานจะโคจรไปตกมรณะช่วงนั้นจะมีเกณฑ์เรื่องของการเปลี่ยนงานเข้ามานั่นเองนะครับทีนี้พอมาในช่วงของวันที่สิบแปดมิถุนายนดาวพระพุธจะโคจรมาอยู่เรือนปัตตนิแล้วนะครับในช่วงนี้ถือว่าดาวความรักนั้นจะกลับมามีพลังนะครับกลับมามีความมั่นอกมั่นใจอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากดาวการงานมันเล็งมาที่ตัวของท่านและที่สำคัญคือไปอยู่เรือนปัตตนิเป็นบ้านอีกหนึ่งหลังของดาวพระพุธนั่นเองนะครับเวลาเราอยู่บ้านของเราเราทำอะไรเรามักจะมีความมั่นใจนั่นแหละคือข้อดีของดาวได้กลับบ้านนะครับทำให้ชาวราศีธนูนั้นเรื่องงานจะกลับมามีความสำเร็จโล่งใจทำอะไรก็ถือว่าจะเป็นเกณฑ์ดีเต็มไปหมดนะครับและปัตตนิในหมายถึงเกี่ยวกับเรื่องของเพศตรงข้ามนะครับเรื่องงานมักจะได้รับข่าวดีหรือว่าได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือที่มาจากเพศตรงข้ามนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูนะครับดวงการงานตลอดสามเดือนไตรมาสสองนี้นะครับเดือนเมษายนพฤษภาคมมิถุนายนให้ระวังแค่ช่วงของวันที่สองมิถุนายนจนถึงสิบแปดมิถุนายนเพียงแค่เวลาสั้นๆเท่านั้นเองที่ดาวนั้นโคจรไปตกเรือนภพอรินะครับถ้านอกจากนี้ถือว่าวาสนาดวงชะตาท่านมีแต่รุ่งกับรุ่งมีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับทีนี้ชาวราศีธนูนะครับหาเป็นบ่วงนาคบาศนะครับมาบูชาติดตัวไว้บ้างก็จะได้เสริมเกี่ยวกับความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานนั่นเองนะครับตามคติความเชื่อโบราณนะครับอันนี้ฟังเป็นนิทานแล้วกันเนาะนะครับคนโบราณเนี่ยเขาจะมีความเชื่อว่าใครที่บูชาบ่วงนาคบาศนะครับหรือว่ามีบ่วงนาคบาศบูชาติดตัวไว้เนี่ยก็จะช่วยเรื่องของด้านหน้าที่การงานนะครับทำให้มีกินมีใช้ไม่มีอดนะครับทำให้มีฐานะที่ร่ำรวยและอีกหนึ่งตำนานนะครับบ่วงนาคบาศเนี่ยหลายท่านจะรู้จักในฐานะของศรอินทรชิตที่พระพรหมเป็นผู้ประทานมอบให้เวลายิงออกไปก็จะกลายเป็นงูหรือว่าพญานาคไปรัดศัตรูเพราะฉะนั้นคนโบราณนอกจากจะเชื่อว่าบ่วงนาคบาศจะช่วยเรื่องของการทำมาหากินนะครับเสริมความเจริญรุ่งเรืองด้านหน้าที่การงานแล้วยังช่วยป้องกันคุ้มภัยให้กับผู้ที่ครอบครองอีกต่างหากนะครับเพราะฉะนั้นวัตถุมงคลเสริมดวงที่ดีที่สุดนะครับชาวราศีธนูผมแนะนำบูชาเป็นบ่วงนาคบาศนะครับส่วนในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงนะครับชาวราศีธนูท่านมีดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนภพกัมมะการงานหลักเนาะนะครับยังไงชาวราศีธนูไปเสริมพลังดวงเสริมพลังดาวนะครับให้ไปทำบุญในวันพุธนะครับหากทำบุญเป็นจำนวนเงินหรือว่าสิ่งของเนี่ยขอให้ลงท้ายด้วยเลขสิบเจ็ดเนื่องจากเป็นกำลังของดาวพระพุธนะครับส่วนเรื่องการทำบุญนั้นให้ทำบุญเกี่ยวกับการทำบุญชำระค่าน้ำนะครับเนื่องจากดาวพระพุธเป็นดาวธาตุน้ำก็ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของธาตุน้ำจะได้เสริมความร่ำรวยความสำเร็จสมหวังความเจริญเติบโตด้านหน้าที่การงานโดยเฉพาะช่วงที่ดาวโคจรไปตกเรือนภพอรินั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องของดวงวาสนาการเงินชาวราศีธนูนะครับต้องขอบอกว่าชาวราศีธนูนั้นเป็นลัคนาราศีดวงดีดวงเฮงอันดับต้นๆเลยเนื่องจากดาวประจำตัวท่านโคจรไปอยู่ปุตตะเสวยตำแหน่งมาตรฐานราชาโชคอย่างที่บอกเลยนะครับจากนี้ไปอีกประมาณหนึ่งปีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานก็ตามนะครับเรื่องการเงินเนี่ยยิ่งเฮงไปใหญ่เลยเพราะอะไรเพราะว่านอกจากดาวประจำตัวท่านจะได้ราชาโชคแล้วเนี่ยนะครับดาวการเงินของท่านจากนี้ไปอีกประมาณสองปีครึ่งเนี่ยไม่มีการโคจรไปไหนอยู่ที่เรือนสหัชชะอย่างเดียวเลยนะครับเนื่องจากดาวกระดุมพระมาอยู่เรือนสหัชชะจากนี้ไปชาวราศีธนูเนี่ยเป็นช่วงของการหาเงินหาทองนะครับเพราะว่ามุมนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นมุมโยกหน้านะครับทำให้ชาวราศีธนูเนี่ยจะคิดเรื่องของการหาเงินอย่างเดียวเลยนะครับและเป็นปีทองนะครับจากนี้ไปอีกประมาณสองปีครึ่งจะหาเงินได้ค่อนข้างเยอะนะครับยังไงชาวราศีธนูในเรื่องของการหาเงินเนี่ยผมไม่เป็นกังวลนะครับท่านค่อนข้างที่จะดวงดีเกี่ยวกับวาสนาการเงินอยู่แล้วนะครับอย่างที่บอกเลยจะดวงดีเกี่ยวกับการเงินไปอีกประมาณสองปีครึ่งด้วยกันนะครับส่วนเรื่องของโชคลาภวาสนาด้านการเงินนะครับชาวราศีธนูนั้นมีดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนลาภะนะครับแน่นอนในช่วงของตั้งแต่วันที่แปดเมษายนไปจนถึงสี่พฤษภาคมเนี่ยดาวพระศุกร์จะไปอยู่เรือนอรินะครับหลายคนได้ยินอย่างนี้ก็รู้สึกตกใจอ้าวอาจารย์ดาวโชคลาภไปอยู่เรือนอริจะดีไม่ดีเรือนอริเนี่ยเป็นบ้านอีกหนึ่งหลังของดาวพระศุกร์นั่นเองนะครับทำให้ชาวราศีธนูนั้นจะมีเกณฑ์นะครับที่ดาวการเงินท่านจะมีพลังนะครับอย่างที่บอกว่าดาวกลับไปอยู่บ้านเหมือนเวลาเรากลับไปอยู่บ้านนั้นนะครับมันก็จะมีความมั่นใจมันจะมีความมั่นคงนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ดวงการเงินก็ถือว่ามั่นคงนะแต่ความเป็นอริมันก็มีมาเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังเรื่องค่าใช้จ่ายดีๆละจะมีค่าใช้จ่ายเยอะรายรับก็มีเข้ามาเรื่อยๆแหละแต่รายจ่ายมันก็จะพร้อมที่จะเบียดเบียนเราอยู่ตลอดเวลานะครับรวมไปถึงอาจจะมีโชคเข้ามาแบบทุกขลาภนะครับเช่นได้โชคจากเงินประกันนะครับเงินอะไรที่มันผิดแปลกแหวกแนวนะครับโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุเงินประกันนะครับอะไรพวกนี้แหละเนาะนะครับแต่หลังจากผ่านพ้นวันที่สี่พฤษภาคมเป็นต้นไปดาวพระศุกร์จะโคจรมาอยู่เรือนปัตตนิเล็งมาที่ตัวของชาวราศีธนูช่วงนี้มีเกณฑ์จะได้โชคก้อนใหญ่เงินก้อนใหญ่เข้ามานะนะครับแล้วก็มีโอกาสจะได้โชคที่มาจากเพศตรงข้ามหรือไม่ก็อาจจะได้โชคการเงินที่มาจากแฟนคนรักคู่ครองนะครับยังไงลองให้แฟนเสี่ยงโชคหรือให้แฟนหยิบล็อตเตอรี่ให้สักใบสองใบดูอาจจะมีโชคดีจากแฟนก็ได้นะครับและหลังจากวันที่สามสิบพฤษภาคมไปจนถึงสามสิบมิถุนายนช่วงนี้ชาวราศีธนูอาจจะต้องมารัดเข็มขัดกันแบบจริงๆจังๆละนะครับช่วงนี้ชาวราศีธนูมีเกณฑ์โดนหลอกเกี่ยวกับการเงินนะครับงดลงทุนทุกอย่างอย่าให้ใครยืมตังค์นะครับมีเกณฑ์จะเสียเปรียบคนอื่นได้ง่ายนะครับรวมไปถึงเกี่ยวกับด้านคดีความการเงินไว้นะครับและหลังจากวันที่สามสิบมิถุนายนเป็นต้นไปนะครับดาวการเงินจะโคจรออกจากเรือนมรณะมาอยู่สุภาแล้วก็จะทำให้ดวงวาสนาการเงินนั้นกลับมาดีอีกครั้งหนึ่งนะครับและสุภาเป็นเรือนภพแห่งความสำเร็จทำมุมตีโกนถึงลัคนาส่องแสงมาถึงตัวของชาวราศีธนูมีเกณฑ์ที่ดวงวาสนาโชคลาภท่านจะเด่นมีโอกาสจะได้โชคก้อนใหญ่อีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับอย่างไรก็อยากให้ฟังเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับสำหรับชาวราศีธนูผมมองว่าจากนี้ไปอีกประมาณสองปีครึ่งนะครับถือว่าเป็นปีที่ท่านจะมีโชควาสนาการเงินค่อนข้างดีนะครับและดาวพฤหัสดาวประจำตัวได้ราชาโชคไปอีกประมาณหนึ่งปีก็เป็นปีที่เรื่องงานเรื่องเงินนั้นจะเฮงปังพร้อมๆกันเลยนะครับ ชาวราศีธนูผมแนะนำให้หาเป็นแก้วไหมทองมาบูชาติดตัวไว้บ้างก็จะดีเหมือนกันนะครับแก้วไหมทองนั้นนะครับจัดเป็นแก้วโป่งขามชนิดหนึ่งนะนะครับลักษณะของเขาจะเป็นหินใสข้างในจะมีเส้นไหมสีทองอยู่ข้างในนะครับคนโบราณเนี่ยนิยมนำมาทำเป็นเครื่องประดับนะครับมาทำเป็นหัวแหวนก็ดีนะครับมาทำเป็นจี้ห้อยคอนะครับหรือว่ามาทำเป็นต่างหูเพราะคนโบราณเชื่อว่าใครที่มีแก้วไหมทองติดตัวจะเสริมเกี่ยวกับความร่ำรวยมักจะมีโชคมีลาภนะครับมีเงินเข้ามาแบบฟลุกๆนั่นเองนะครับทั้งนี้ด้วยความที่เป็นหินที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับแก้วโป่งขามเนี่ยเขาเชื่อว่าจะช่วยในเรื่องของการปรับธาตุภายในร่างกายด้วยอีกต่างหากเนาะชาวราศีธนูนะครับเกี่ยวกับการเงินเสริมความร่ำรวยให้หาเป็นแก้วไหมทองบูชาติดตัวไว้บ้างก็จะได้ดีเฮงปังเสริมความร่ำรวยให้กับตนเองนั่นเองเนาะอันนี้ก็ฝากชาวราศีธนูไว้ประมาณนี้ละกันนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับนอกจากจะมีดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนภพกัมมะที่แปลว่าการงานแล้วนะครับและดาวพระพุธยังเป็นเจ้าเรือนภพปัตตนิที่แปลว่าคนรักคู่ครองอีกด้วยนะครับซึ่งในช่วงของวันที่สามสิบมีนาคมเป็นต้นไปจนถึงสองพฤษภาคมช่วงนี้ดวงความรักท่านก็ยังถือว่าดีอยู่นะครับมีโอกาสจะความรักสดใสนะครับโดยเฉพาะใครที่โสดนะครับก็มีโอกาสจะมีคนเข้ามาโดยเฉพาะจะมีคนที่มีอายุน้อยเข้ามานั่นเองนะครับส่วนสำหรับใครที่มีแฟนคนรักคู่ครองอยู่แล้วก็ต้องระวังเรื่องการมีปากมีเสียงกันนิดนึงเนื่องจากดาวพระพุธเจอดาวพระราหูเป็นคู่ศัตรูกันต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองนี่แหละนะครับกับแฟนคนรักคู่ครองรวมไปถึงปัญหาเกี่ยวกับด้านหนี้สินนะครับอาจจะของเราหรือของแฟนจนทำให้เกิดเป็นเหตุทะเลาะกันได้นั่นเองนะครับและหลังจากวันที่สองพฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับดาวพระพุธจะมีการพักองศาเดินโคจรถอยหลังมาอยู่เรือนปุตตะนะครับชาวราศีธนูนะครับอาจจะมีโอกาสได้ไปช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่นะครับโดยเฉพาะนะครับญาติห่างๆหรือว่าคนที่เราอาจจะเคยรู้จักเนื่องจากดาวเดินถอยหลังจะเป็นคนเก่าๆในอดีตนะครับมาขอความช่วยเหลือท่านในช่วงนี้นะครับและนอกจากนี้ก็ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของการตกปากรับคำอะไรใครถ้าเกิดรู้สึกว่าตัวเองทำไม่ได้ก็อย่าไปรับปากใครเดี๋ยวจะเสียคำพูดเอาได้นั่นเองนะครับและมาในช่วงของวันที่หกพฤษภาคมดาวพระพุธจะกลับมาโคจรเดินหน้านะครับมาอยู่เรือนปุตตะนะครับแต่สักพักก็จะมีการมนองศาคือหยุดนิ่งดวงความรักชาวราศีธนูนะครับมีเกณฑ์ที่คนโสดนั้นนะครับจริงๆตั้งแต่สองพฤษภาเป็นต้นมาแล้วล่ะนะครับมีโอกาสจะมีคนเก่าในอดีตเนี่ยกลับมานะครับหรือว่าแฟนเก่าคนรักเก่านั้นอาจจะกลับมาในช่วงนี้ได้นะครับซึ่งใครที่มีการเลิกลาไปไม่นานมากเนี่ยมีโอกาสจะแฟนมาขอคืนดีนะครับส่วนสำหรับใครที่โสดสนิทยังไม่มีใครเข้ามาช่วงนี้ก็ถือว่าดวงวาสนาความรักก็ยังคงมีลุ้นที่จะมีคนเข้ามานั่นเองนะครับแต่พอหลังจากผ่านพ้นวันที่สองมิถุนายนเป็นต้นไปดาวความรักจะโคจรมาอยู่เรือนอริช่วงนี้ชาวราศีธนูต้องระวังการมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียงกับแฟนคนรักคู่ครองนิดนึงนะครับโดยเฉพาะใครที่แต่งงานแล้วเนี่ยนะครับมีเกณฑ์ที่จะมีเรื่องต้องถกต้องเถียงต้องทะเลาะเบาะแว้งกันเนื่องจากดาวพระพุธคือคำพูดและมาตกอรินะครับปัญหาหลักๆมาจากการไม่ยอมกันและการถกเถียงกันและดาวเป็นการเสิร์ชองศาเดินเร็วต้องระวังคำพูดช่วงนี้คุณจะคิดเร็วทำเร็วใจเร็วพูดเร็วนะครับจนเป็นเหตุทำให้ทะเลาะเบาะแว้งกันได้นั่นเองแต่หลังจากวันที่สิบแปดมิถุนายนเป็นต้นไปดาวความรักจะโคจรมาอยู่เรือนปัตตานีเป็นบ้านของท่านเองนะครับทำให้ดวงวาสนาความรักก็จะกลับมามั่นคงแล้วนะครับโดยเฉพาะใครที่ มีปัญหาทะเลาะกันปัญหาต่างๆก็จะถูกเคลียร์จนหมดจดเลยนะครับส่วนสำหรับใครที่ยังโสดอยู่นะครับช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีที่สุดในรอบสิบสองเดือนที่ดาวนั้นโคจรกลับมาอยู่บ้านของตนเองยังไงชาวราศีธนูนะครับมีเกณฑ์ดีแน่นอนในตลอดทั้งสามเดือนไตรมาสสองนี้เกี่ยวกับเรื่องของดวงวาสนาความรักนั่นเองนะครับและส่วนมากดาวความรักของท่านจะโคจรค่อนข้างวิปริตนะครับบางครั้งมีการพักองศาถอยหลังนะครับก็อาจจะมีคนเก่าๆหรือว่าแฟนเก่ากลับมานะครับและในช่วงของเดือนมิถุนายนเนี่ยดาวส่วนมากจะเป็นการเสริองศาเดินเร็วนะครับก็อาจจะมีคนเข้ามาแบบปุ๊บปั๊บไม่ทันตั้งตัวแบบกระทันหันนั่นเองนะครับยังไงชาวราศีธนูต้องระวังอย่าไปตกปากรับคำอะไรใครง่ายๆมีเกณฑ์จะเสียคำพูดเนื่องจากดาวพระพุธเป็นดาวเกี่ยวกับคำพูดด้วยนะครับต้องระวังการเสียสัจจะรักษาสัจจะไม่ได้จนเป็นเหตุทำให้ทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องของความรักนั่นเองนะครับและสำหรับชาวราศีธนูนะครับในเรื่องของความรักเนี่ยให้หาเป็นนาคเกี้ยวนะครับใครที่บูชานาคเกี้ยวเนี่ยเหมือนเป็นการบูชาความรักนะครับเพราะตามโบราณเขาบอกว่านาคานาคีตนใดเข้าพิธีนาคเกี้ยวเหมือนเป็นพิธีที่ถือสัจจะของคู่ผัวเดียวเมียเดียวรักเดียวซื่อสัตย์ไม่นอกใจต่อกันนะครับและลักษณะที่เป็นพญานาคที่เกี่ยวพันกันอยู่บ่งบอกถึงความรักใคร่กลมเกลียวกันนั่นเองนะครับใครที่มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักคู่ครองบ่อยๆบูชานาคเกี้ยวนะครับแล้วความรักของท่านจะดีนะครับจะได้สงบร่มเย็นรักใคร่กลมเกลียวกันหวงแหนกันมากขึ้นนะครับส่วนสำหรับใครที่โสดอยู่เนี่ยเหมาะอย่างมากเลยนะครับหานาคเกี้ยวมาบูชานะจะทำให้ผู้ที่ครอบครองนาคเกี้ยวนั้นได้เจอกับคนที่เป็นคู่บารมีของท่านจริงๆนั่นเองนะครับอันนี้ก็ฝากชาวราศีธนูพิจารณาไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะส่วนเรื่องการทำบุญเสริมดวงนะครับดาวความรักเนี่ยเป็นดาวพระพุธนะครับให้ทำบุญเหมือนกับเรื่องการงานได้เลยนะครับทำบุญชำระค่าน้ำทำบุญในวันพุธนะครับแต่ถ้าเกิดเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการเทศพระเวลาพระท่านเทศก็ไปถวายปัจจัยถวายซองนิดนึงนะครับจะได้ช่วยเรื่องของความรักนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเจรจาพูดคุยต่างๆจะได้มีเสน่ห์เกี่ยวกับเรื่องคำพูดนั่นเองนะครับอันนี้ก็ฝากชาวราศีธนูพิจารณาไว้ประมาณนี้ละกันเนาะวันนี้ช่องหัวใจนาคาของเราก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทางบ้านทุกท่านที่ติดตามช่องหัวใจนาคาของเราด้วยดีเสมอมานะครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ